รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กบจูเนียร์ปี ห้า ประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สนับสนุนการพัฒนาเด็กไทยโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่โครงการกบจูเนียร์ปี ห้า ประเทศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ โครงการของเรานะคะ เปิดโอกาสให้น้องๆ อวดความพร้อมของประเทศไทยผ่านการผลิตสารคดีค่ะ เรียกว่าใครมีดี เวทีนี้เปิดโอกาสค่ะ วันนี้นะคะจะมีผลงานของน้องๆ ที่พูดถึงเรื่องของนวัตกรรม ที่ก้าวทันยุคสมัยที่เปลี่ยนไป จะเป็นอย่างไรไปชมเลยค่ะ
การเรียนรู้ไม่ได้เกิดขึ้นในเฉพาะห้องเรียนเท่านั้นนะคะ แต่เกิดขึ้นตลอดโดยไม่เลือกสถานที่และเวลาค่ะ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นยุคแห่งความเป็นโลกาภิวัตน์ ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ส่งผลต่อวิถีการดำรงชีวิตของคนในสังคมอย่างทั่วถึง ความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา ทำให้ความรู้ในระบบการศึกษาไทย ก้าวตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของโลก ด้วยเหตุนี้เองล่ะค่ะ ที่ทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ในวงการการศึกษาไทย ที่จะมาเติมเต็มการแสวงหาความรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นก็คือ เจ้านี่แหละค่ะ
เห็นฉันเห็นว่ามันกว้างทำ
จากโครงการ One Tablet พี
ยังไงฉันจึงจะรู้
ซี per Child หรือ หนึ่งนักเรียน หนึ่งแท็บเล็ต
ใครเขาก็พูดกันฉันก็ฟังอยู่ไม่คิดแค่เฝ้าดูต้องรู้มันเป็นเช่น
เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ เพื่อสร้างโอกาสและความเท่าเทียมกันทางการศึกษา พร้อมทั้งยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้เด็กอ่านออก เขียนได้คิดเลขเป็น
ฉันเห็นท้องฟ้าที่มันกว้างไกล
และสนุกกับการเรียนรู้ที่ไม่จำกัดเวลาและสถานที่
ไกลออกไปฉันยังอยากรู้มีแค่เมฆหมอกหรือไม่ใช่คำตอบต้องออกไปนอกกรอบไปให้สุดขอบฟ้าไกล
ค่ะ แล้ววันนี้อุ้มจะพาไปดูว่าน้องๆเขาเรียนกันยังไง
แล้วฉันก็เดินไปตามเส้นทางนั้นฉันก็ได้เจอคำ
เขาได้อะไรจากเจ้าแท็บเล็ตเครื่องนี้ตามอุ้มมาเลยค่ะ การเรียนการสอนของที่นี่ก็เหมือนกับโรงเรียนอื่นทั่วไปค่ะ
ใครใครเปิดเครื่องไปแล้วยกมือขึ้นใครเปิดเครื่องไปแล้วยกมือขึ้นเปิดตรงปุ่มไหนคะ
ตั้งแต่มีโครงการ หนึ่งนักเรียน หนึ่งแท็บเล็ต ก็ทำให้น้องๆได้สนุกกับการเรียนมากขึ้น
สำหรับแท็บเล็ตเนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่เราความสนใจให้เด็กอยากเรียน เราอาจจะใช้วิธีการว่าถ้าหนูทำงานตรงนี้เสร็จคุณครูจะให้เขาแท็บเล็ตเรื่องนี้นะ วิชานี้นะ เด็กจะกระตือรือร้นก็ทำทำงานได้เร็วขึ้น มันมันเป็นวิธีการที่ครูจะต้องต้องเลือกต้องใช้จิตตะในการการประยุกต์ใช้
จากปัจจัยที่กล่าวมาข้างต้น การให้ความสำคัญกับการพัฒนาคุณภาพของเด็กวัยเรียน ให้มีความรู้ทางวิชาการ ทักษะและสติปัญญาที่สามารถศึกษาหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง รวมทั้งสามารถปรับตัวให้รู้เท่าทันกับข่าวสาร ภายใต้บริบทแห่งการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีที่รวดเร็ว ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาไปสู่ระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิตต่อไป จึงส่งผลให้ครู ผู้ที่มุ่งให้ความรู้แก่เด็กตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแต่เพียงอย่างเดียว ต้องเปลี่ยนแนวคิดจากการให้ความรู้ไปสู่การให้ทักษะการเรียนรู้ควบคู่ไปด้วย การแสวงหาความรู้ใหม่ๆ เพื่อก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของโลก จึงเป็นสิ่งจำเป็นที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในทางที่ดีนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นกว่าค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับผลงานของน้องๆจากโรงเรียนศรีวิไลวิทยาจังหวัดบึงกาฬค่ะ จะบอกว่าน้องๆโรงเรียนนี้เนี่ยเก่งมากๆค่ะ เพราะว่าผ่านเข้ารอบ ยี่สิบสี่ ทีมสุดท้ายมาได้ถึง สอง ทีมเลยนะคะ ส่วนอีกทีมหนึ่งผลงานของเขาจะเป็นอย่างไรต้องติดตามค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ